สทนช.เตือนพายุแมตโมส่งผลกระทบฝนตกหนักภาคเหนืออีสานตะวันออก เจ็ดถึงแปด ตุลาคมนี้ค่ะ ยืนยันปีนี้ไม่ซ้ำรอยมหาอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะรัฐบาลให้ความสำคัญและติดตามสถานการณ์อุทกภัยอย่างใกล้ชิดค่ะ โดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ลงพื้นที่จังหวัดสุโขทัยบินสำรวจสถานการณ์น้ำในแม่น้ำยมอำเภอกงไกรลาศเพื่อรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะจากประชาชนค่ะ เตรียมผลักดันกงไกรลาศโมเดลแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากแบบเฉพาะที่โดยได้มอบหมายให้ทางปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์วางแผนและขับเคลื่อนให้เป็นรูปธรรมค่ะด้านสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะคะก็สั่งเฝ้าระวังฝนจากอิทธิพลของพายุแมตโมซึ่งจะส่งผลให้มีฝนตกหนักระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด ตุลาคมนี้ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานและภาคตะวันออกค่ะพร้อมปรับแผนบริหารจัดการน้ำโดยเพิ่มการระบายน้ำเขื่อนสิริกิติ์เป็นวันละ สามสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรคงระดับการระบายน้ำเขื่อนภูมิพลที่วันละ ห้า ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะและปรับลดการระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยาจาก สองพันห้าร้อย เหลือ สองพันสี่ร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะเพื่อลดผลกระทบท้ายเขื่อนค่ะพร้อมยืนยันว่าสถานการณ์ปีนี้ไม่รุนแรงเท่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากปัจจัยหลายด้านที่แตกต่างกันค่ะขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและกองทัพได้เสริมกำลังเข้าช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอย่างต่อเนื่องค่ะ